แต่สำหรับผมโดยส่วนตัวเนี่ย ผมเป็นคนที่มีความถนัดด้านหุ้นมากกว่า เพราะอะไร เพราะหุ้นเนี่ยมันดูไม่ยาก
อืมค่ะ
ผมอะเป็นสาย วี ไอ
ระยะยาวไปเลยถือยาวค่ะเป็นยังไงคะ
เออ เออถือยาวก็คือ ผมเนี่ยง่ายง่ายเลยคือผมเนี่ยเน้นเป็นเหมือนเก็บหุ้นที่มันเพิ่มมูลค่าไปเรื่อยๆถ้าหุ้นไม่เพิ่มมูลค่าก็ต้องมีปันผลให้เรา
ค่ะ อา อืม
แล้วมันดูไม่ยาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเช็คย้อนหลังได้ไงว่า เฮ้ย
ปีนั้นเท่าไร
เออ ปีนี้ปีหกเจ็ดใช่ไหมอ่ะปีหกหกเขาปันเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ปีหกห้าเขาปันเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ปีหกสี่ย้อนย้อนย้อน
ย้อนไปเรื่อย
ส่วนใหญ่หุ้นที่ผมถือเนี่ย จะเป็นหุ้นที่เหมือนแบบว่า ไม่หวือหวามากก็คือประมาณ
ๆอืม
ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ปันผลทุกปี
อืมค่ะ
ย้อนหลังไป ห้า ปี สิบ ปีปันตลอดใช่บางคนบางหุ้นบางตัวเนี่ย
ก็ยังมีปันตลอดค่ะ
ผมจะบอกว่ามันปันเนี่ยนะ ก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งฟังเราคือเราตกใจนะ เพราะว่าเราอยู่ในนี้มาเราไม่เราเราก็อยู่ในหุ้นมา
ปันเยอะ